แม่ทัพภาค2น้ำตาเออ จุกอก เผยทหารไทยบาดเจ็บ 666 นาย เสียชีวิต 18 นาย ในการเอาแผ่นดินไทยคืน รู้กันไหม ต้องขาขาด ตามองไม่เห็น แม่ทัพไปเยี่ยมทุกคน ขอน้องๆนักศึกษา ลืมภาพทหารในอดีต มองปัจจุบัน ยืนยัน ทหารจะไม่ปฏิวัติแล้ว ยืนยันแทนเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 26 พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.เพราะหมดสมัยแล้ว พร้อมยืนยันคำเดิมไม่เล่นการเมืองจะอยู่เป็นกลาง เราต้องเอาคนดีมาบริหารประเทศ ไม่งั้นก็จะหวนมาเดิม พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค2บรรยายวิสัยทัศน์ หลักธรรม และยุทธศาสตร์ป้องกันชายแดน ในวิชาอาณาบริเวณศึกษา Area Study คณะศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ แม่ทัพภาค2กล่าวว่าดีใจและภูมิใจที่ได้มาพบนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้อยากให้ลืมอดีตที่เคยมีเหตุการณ์สู้รบ สงคราม และอยู่กับปัจจุบัน เพราะสถานการณ์โลกเปลี่ยนไป เหตุผลที่เข้าตีกัมพูชา สืบเนื่องจากกัมพูชารุกล้ำเข้ามานานแล้ว เป็นสิ่งทิ่มแทงใจแม่ทัพมาตลอด แต่จะไม่โทษใคร เพราะในอดีตเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่โทษใคร จะไม่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น และแม่ทัพไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาก็ต้องทำ แม่ทัพภาค2กล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ เมื่อเล่าเหตุการณ์สู้รบกับกัมพูชาว่า เวลา 4 คืน 5 วัน ทหารไทยทำได้เท่านี้ และยอมรับว่าการสู้รบต้องเกิดการสูญเสีย บางคนขาขาดแขนขาด แม่ทัพชอบใส่เครื่องแบบนี้ เครื่องแบบสนาม ทุกครั้งที่ใส่เครื่องแบบนี้ คือการให้เกียรติและสดุดีทหาร มีทหารบาดเจ็บ 666 คน เสียชีวิต 18 คน แม่ทัพต้องไปเยี่ยมทุกคน ยอมรับว่าอึดอัด แต่ไม่ใช่ความรู้สึกเหนื่อย เพราะทหารแนวหน้าเหนื่อยกว่า ทุกคนอยากได้แผ่นดินคืน โดยส่วนตัวชอบอยู่กับลูกน้อง โชคดีที่ได้อยู่ในยุทธบริเวณแล้ว เกิดเหตุการณ์ไทยกัมพูชา มาเกิดในปีสุดท้ายก่อนแม่ทัพจะเกษียณ มาเกิดเรื่องคลิปเสียงสมเด็จฮุนเซน เรื่องพระ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือบุญบารมี พระสยามเทวาธิราชมีจริง ที่เปิดความจริงหลายอย่างให้คนไทยได้เห็น ที่มานี่ไม่ได้มาโน้มน้าวความคิดนักศึกษา แต่ต้องให้ทุกคนสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะกัน แม่ทัพภาค2ย้ำว่าด้วยสัจจาลูกผู้ชายที่ได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่า หลังเกษียณไม่เล่นการเมืองแน่นอน และหาที่ปฏิบัติธรรมรอไว้แล้ว โดยจะอยู่เป็นกลางดูความถูกต้องของประเทศ เรารักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน ซึ่งแม่ทัพก็รักประชาชนเช่นกัน การจัดทำก็ตาม ถ้าประชาชนไม่ยอมรับก็แพ้ตั้งแต่ต้น ไม่ต้องถามเรื่องการปฏิวัติรัฐประหาร เพราะไม่อยู่ในสมอง และมีเพื่อนเป็นผบ.ทบ.หมดยุคสมัยไปแล้ว แต่ต้องมาคิดและเปิดกว้าง รับฟังความเห็นหลายฝ่าย อย่าเพิ่งเชื่อใคร จากชายแดนไทยกัมพูชา แม่ทัพก็ทำให้เห็น ไม่ได้โน้มน้าว ไม่ได้ล้างสมองใคร และพร้อมตอบทุกคำถาม เอาเพียงใจมาไม่อยากทะเลาะกับคนไทย แม่ทัพกุ้งเล่านาทีตัดสินใจที่ทรมานใจมากที่สุด ปิดปราสาทตาเมือนธม สั่งตอนตี 2ปิด ลูกน้องถามย้ำหลายรอบปิดแน่ครับ ผมย้ำว่าปิด ปอสระอิดอ ปิด นี่คือความเป็นผู้นำ เพราะเมื่อปิดแล้วก็ยิงกันตามที่คาดการไว้ สถานการณ์ภายในประเทศเป็นอย่างไร ไม่รู้แต่ว่าเราต้องเอาแผ่นดินคืนด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ เป็นผู้บังคับบัญชาต้องวิเคราะห์สถานการณ์ อย่าไปตายเอาดาบหน้า ก่อนรบจะเห็นแม่ทัพไปตรวจความพร้อมรบ บางคนบอกว่าแม่ทัพตรวจการรบ เอาหล่อเอาเท่แล้วแต่เขาจะคิด ยืนยัน ผมบัญชาการรบตลอดแนวพลโทบุญสินกล่าว ส่วนการปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของทั้งสองประเทศ เราจะเอาประเด็นไหนมาสร้างกระแสชาตินิยม กัมพูชาก็โจมตีเราว่าใช้แก๊สพิษ เรารังแกทำให้คนกัมพูชาเกลียดชังคนไทย ลงในส่วนของไทยเราไม่ใช้วิธีนั้น แต่เรียกร้องด้วยความสามัคคี เป็นห่วงหนึ่งที่เราจะต้องกลับมาดูตัวเอง ดูคนไทยด้วยกัน ทหารรบหน้าแนวสูญเสีย ส่วนอีกซีกคนไทยทะเลาะกันได้อะไร คนไทยรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ถึงเวลาไทยมิ่งได้ พี่น้องลุกฮือ ขอให้รักษาเรื่องนี้ เป็นส่วนหนึ่งต้องฉุกคิดเรื่องความเข้มแข็ง หากเราแตกสามัคคี เขากลั่นแกล้งทั้งเศรษฐกิจ การเมือง ทหาร ต้องทำให้คนไทยเข้มแข็ง ยืนยันทหารไทยสุภาพบุรุษ เราจะไม่ยิงเข้าชุมชน